ค่ะพระพุทธเจ้าที่วัดปากน้ำนะคะ เป็นพระธรรมกายนะคะ สูง 20 เมตร เดินเข้าไปกราบใกล้ๆกันค่ะนี้บ้างนะคะ พระพุทธเจ้า โอ้ กราบกราบกราบ ค่ะ เต็มตาเลยค่ะ กราบกราบกราบ ข้างล่างยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราไปทำบุญหยอดตู้กันนี้นะ หยอดตู้กันนะ ช่องอยู่ตรงนี้ สาธุ พระในโบสถ์ที่วัดปากน้ำกันนะคะ โบสถ์ของหลวงปู่สด สาธุ กราบไหว้ด้วยกันนะ เดี๋ยวไปบูชาใหม่ก็ได้ จ้ะ สาธุ กราบพระกันนะคะ ปู่สดนะคะเรามากราบหลวงปู่สดกันค่ะ ไปหาดอกไม้กันนะคะ กราบ กราบกราบ ค่ะ หลวงปู่กราบหลวงปู่กันนะคะหลวงปู่สดวัดปากน้ำนะคะผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เป็นองค์รูปปั้นนะคะ บูชาหลวงปู่ด้วยดอกมะลินะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบสรีระหลวงปู่สดข้างบนกันนะคะสรีระท่านยังอยู่ ขึ้นไปกันค่ะ นี่เป็นสลาลิสด สรีระหลวงปู่สดนะคะ มากราบกัน